บอลโลกโซนเอเชียวันนี้ สาม คู่นะครับผมก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดรายการเทพบอลให้ทุกท่านนะครับได้เน้นทั้งหมด สาม คู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้เปิดหัวไปที่คู่แรกเลยครับเป็นอัฟกานิสถานครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางกาตาร์นั่นเองต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดก็เป็นกาตาร์ครับหรือจะเป็น head to head เด็กกาตาร์ดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับแล้วก็ในเรื่องของฟอร์มอัฟกานิสถานเองห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองฟอร์มโดยรวมก็ถามว่าดูแย่ไหมก็ดูกลางๆครับแต่ที่เกมในบ้านเนี่ยเนี่ยชนะไปสามครับแพ้ไปสองฟอร์มในบ้านเองก็ไม่ได้ดูแย่ครับแต่ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของบอลกระชับมิตรครับกับการกับกาตาร์ครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มดูโดดเด่นมากตั้งแต่ได้เป็นเจ้าภาพบอลโลกเนี่ยฟอร์มดูแบบว่าพัฒนาในเรื่องของด้านกีฬาเยอะมากๆครับในการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสี่ครับเสมอไปหนึ่งเองและเกมไปเยือนเดียวเนี่ยสี่เกมหลังสุดชนะทั้งหมดครับไล่ตั้งแต่การที่ชนะคูเวตจอร์แดนครับทาจิกิสถานครับหรือจะเป็นในเรื่องของเป็นในเรื่องของทางอินเดียก็ชนะมาได้ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทางกาตาร์ดูเหนือกว่าทางอัฟกานิสถานเยอะมากๆครับและวันนี้กระแสเปิดมาทางกาตาร์บังคับชนะนะครับผมด้วยสกอร์ถึงสามประตูครับถามว่ามีโอกาสทำได้ไหมผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างกาตาร์ยังไงวันนี้ก็ต้องดูสดใสอย่างแน่นอนครับสามประตูนี้เห็นนัดนี้ขอมองไปที่ทางกาตาร์ตัวแรกได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของทางจอร์แดนครับเจอกันในเรื่องของทางจีกิสถานนั่นเองนะครับคู่ที่ที่เจอกันครับนัดล่าสุดก็เป็นทางจอร์แดนครับบุกไปชนะได้นะผมด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแต่ว่าต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มจอร์แดนเองห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะถึงสี่เกมครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวและเกมในบ้านเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับแพ้ไปสามก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมในบ้านของจอร์แดนถือว่าดูย่ำแย่มากครับกับกันในเรื่องของทาจิกิสถานครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองครับและยิ่งเกมไปเยือนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับโดยรวมของทางทาจิกิสถานเองก็แอบดูดีกว่าด้วยนะครับแต่ถ้ามองอย่างวันนี้ครับจอร์แดนชนะมาเนี่ยก็จะแต้มเท่าซาอุดิอาระเบียครับแต่ว่าในเรื่องของลูกได้เสียเนี่ยซาอุอาจจะดีกว่าครับแต่ว่าในเรื่องของณปัจจุบันนี้ถามว่าจอร์แดนมีภาษีดีกว่าไหมดีกว่าครับเพราะว่าในเรื่องฟอร์มเองหรือจะเป็นในเรื่องของชื่อชั้นเองจอร์แดนมีภาษีที่ดีกว่ามากๆครับและวันนี้ทางจอร์แดนชนะเนี่ยก็แทบจะหลุดการันตีเข้ารอบไปเลยครับวันนี้ผมมั่นใจว่าทีมจากจอร์แดนน่าจะเฉือนชนะไปได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นแค่รอลุ้นประตูที่สองครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางจอร์แดนอีกหนึ่งคู่นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นในเรื่องของทางบาเลนครับเจอกับในเรื่องของทางเยเมนนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับ head to head ชัดเจนว่าเป็นทางบาเลนที่ทำได้ดีกว่าครับในการแข่งขันมาสิบเกมครับบาเลนชนะไปถึงเจ็ดครับเสมอไปหนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่สองเกมครับแล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางบาเลนห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสี่ครับแพ้ไปหนึ่งครับกับกันกับในเรื่องของเกมในบ้านเดียวเนี่ยชนะสี่แพ้ไปหนึ่งเหมือนกันนะผมโดยการแพ้ให้กับ ยู เอ อี ก็ไม่ถือว่าไม่ได้แย่มากครับกับกันกับในเรื่องของทีมเยือนอย่างทางเยเมนครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามครับและยิ่งเกมไปเยือนชัดเจนว่าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเหมือนกันนะผมฟอร์มโดยรวมย่ำแย่เหมือนกันเยอะครับและวันนี้ทีมอย่างบาเลนบังคับชนะสองประตูครับคู่นี้มีโอกาสยกสูงครับแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของมุมมีโอกาสชนะก็ต้องพูดตามตรงว่าบาเลนดูเหนือกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมและบาเลนขอเพียงแค่มีประตูที่สามครับทุกอย่างดูสดใสครับตอนนี้ขอมองไปหนึ่งทางครับสำหรับบาเลนจิ้มไปได้เลยนะครับวันนี้ก็จับไปในทั้งหมดสามคู่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ